สวัสดีครับ วันนี้นะครับเราจะมาสอนการใช้สูตร datedif นะครับ สูตร datedif มีประโยชน์ในการหาส่วนต่างของวันที่นะครับ อาจจะใช้ในการเพื่อหาอายุหรือหาช่วงระยะเวลานะครับ คราวนี้เราลองมาดูตัวอย่างนะครับ สมมุติว่าเรามีวันที่เริ่มงานนะครับ เราต้องการหาว่าวันที่เริ่มงานเนี้ยจนถึงณปัจจุบันเป็นระยะเวลากี่ปีกี่เดือนกี่วัน สูตรนะครับเริ่มจากเท่ากับนะครับกับนะครับ datedif นะครับเปิดวงเล็บนะครับ ช่องแรกครับ เป็นช่องของวันที่แล้วก็ใส่ลูกน้ำนะครับเราจะใช้เทียบกับวันที่ปัจจุบัน วันที่ปัจจุบันใช้ now ครับ now วงเล็บนะครับ ก็คือณวันที่นี้นะครับ แล้วก็ใส่ลูกน้ำอีกทีหนึ่ง หลังลูกน้ำตัวนี้เป็นเงื่อนไขการแสดงผล สมมุติว่าเราต้องการให้แสดงเป็นปีนะครับ ใส่ฟันหนูแล้วก็ y ครับ แล้วก็ฟันหนูปิดอีกที แล้วก็ปิดวงเล็บนะครับ enter ตัวนี้จะโชว์เป็นปีนะครับ คราวนี้เราต้องการโชว์เป็นเดือนสมมุตินะครับ โชว์เป็นเดือนครับ ใส่เป็น M นะครับ จาก Y เปลี่ยนเป็น M ครับ ก็จะโชว์เป็นจำนวนเดือน สมมุติต้องการจะโชว์เป็นจำนวนวันที่ก็ใส่เป็น day ครับ ใส่ D ตัวเดียวครับ จะได้ข้อมูลของเป็นปีเป็นเดือนเป็นวัน แต่สมมุติเราไม่ไม่ได้ต้องการจะหาข้อมูลแค่อย่างเดียว ไม่ใช่ปีอย่างเดียวเดือนอย่างเดียวหรือวันอย่างเดียว สมมุติเราต้องการหาอายุว่ากี่ปีกี่เดือนกี่วันนะครับ วิธีง่ายๆครับมาแก้ไขที่ตัวเงื่อนไขในการแสดงผลครับ ช่องแรกเป็นปีถูกแล้วนะครับ สมมุติช่องหลังครับ เราต้องการรู้ว่ามีเศษกี่เดือน ให้เอา y ไว้ข้างหน้าตัว m ครับ เป็น ym จะแสดงเป็นเศษของเดือนนะครับ และถ้าจำนวนวันต้องการหาเศษของวัน ใส่เป็น md ครับ จะโชว์เป็นเศษของวัน เพราะฉะนั้นอย่างตัวอย่างนี้นะครับ เท่ากับว่ารายนี้อายุงาน สาม ปี สิบเอ็ด เดือน ยี่สิบสี่ วันนะครับ เราก็จะสะดวกในการที่จะเอาไปใช้งานต่อนะครับ ก็จะเห็นง่ายๆแบบนี้ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ถ้าใครชอบก็ ช่วยกด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ แล้วก็กดถูกใจกดไลค์กดแชร์ด้วยครับ ขอบคุณมากครับ